ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກໆຄົນເນາະ ອ່າ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຈະມາສອນການໃຊ້ Bot A I เนาะ ซึ่งเป็นบอทเทรด เอฟ ที Trading เนาะ ซึ่งข้อยใช้มาได้อ่าสองอาทิตย์ปลายแล้วเนาะ ก็ว่าได้ผลดีเนาะ ซึ่งมาเช้านี้ข้อยก็ได้ใช้เนาะ ข้อยก็ได้ใช้กับการเทรด เอฟ ที Trading ผลลัพธ์มันตอบรับได้ดีเลยเนาะ ก็คือไปเบิ่งเนาะว่าข้อยเทรดกับ เอฟ ที Trading เนาะ มันวินให้ข้อยเนาะ เห็นบ่ อันนี้หากะเทรดเช้านี้เนาะ หากะมาเทรดเช้านี้ แล้วกลับไปเบิ่งในบอทเนาะ กลับไปเบิ่งในบอท กลับมาเบิ่งในบอทเนาะ มันตอบสนองสุด บอกเลยว่าสุดๆเลยบอทตัวนี้เนาะ บอกบอกเลยว่าสุดๆเลย วินวินกับวินรัวๆอ่าบอทตัวนี้นะ ถ้าผู้ใดอ่าใช้เป็นเนาะใช้ได้วินรัวๆเห็นบ่วินรัวๆเลย งามๆเลย วินกับวินเท่านั้น สุดๆเลยบอทตัวนี้เนาะ โอเคเนาะ ก่อนอื่นก็ไปเข้าในการวิธีสมัครก่อนเลยเนาะ อ่า แล้วเราไปเบิ่งในการสมัครเนาะ อ่า มีเขาเจ้าส่งลิงก์มาให้แล้วก็เรากดเข้าลิงก์นี้เลยเนาะ กดเข้าลิงก์นี้เลย จะเป็นลิงก์อ่าบอทที่เขาเจ้าเราได้ซื้อนำเขาเจ้ามาเนาะ ซึ่งบอทตัวนี้เราต้องได้จ่ายอ่าค่าลิขสิทธิ์ของบอทเนาะ ซึ่งเป็นเพียงเงิน สามสิบพันกีบเท่านั้น โอเค ในการเข้ามาในหน้านี้เนาะให้เราไปกดอยู่บนนี้เนาะ บน Get Started เนาะ อันนี้ก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งเนาะ ก็ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปนี่เนาะ โอเค หลังจากนั้นก็ป้อน Gmail เราใส่เลยเนาะ โอเค ป้อน Gmail เราใส่แบบนี้เนาะ ตัวอย่าง อันนี้จะเป็น username เนาะ ก็คือใส่อ่าเป็นชื่อเราเลยเนาะ เป็นชื่อของเรา โอเค แบบนี้เนาะ แล้วช่องที่สามก็คือใส่ password password ใส่รหัสผ่านเนาะ ทุกคนสิตั้งแบบใดก็แล้วแต่เนาะ ให้เราต้องจื่อเวลาเข้าในระบบเราต้องได้ใส่ตัวนี้อีกเนาะ หลังจากนั้นกดตัวนี้ไปเลยเนาะ หลังจากกดตัวนี้แล้วมันสิเข้ามาในหน้าบอทของบอทเนาะ มันสิเข้ามาในหน้าของบอทแบบนี้ โอเคเนาะ เข้ามาในหน้าบอทแบบนี้แล้ว ไปใส่ต่อเนาะ ก็คือไปในนี้สามขีดนี้เนาะ ไปในสามขีดเบื้องซ้ายมือ จิ้มเข้าไป แล้วให้ทุกคนเข้ามาอ่าในบนนี้เนาะ มันจะมีว่าสัญญาเป็นขีดสัญญาณตัวนี้เนาะ จิ้มเข้าไป อ่า บอทตัวนี้มันสิเป็นบอทของเวียดนามเนาะ บอทตัวนี้เนาะ มันสิเป็นบอทของเวียดนาม โอเค หลังจากเข้ามาในหน้านี้แล้วเนาะ ทุกคนให้จิ้มเข้าไปบนกระเป๋าสีเหลืองนี่เนาะ มันสิมีกระเป๋าสีเหลืองจิ้มเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วเราเราท่าผลเนาะ โอเค ก็สิประมาณนี้เลยเนาะ วินรัวๆเห็นบ่ บ่มีผิดหวังเลยถ้าผู้ใดเอาบอทไปใส่เนาะ มันบอกอ๋อสุดยอดเลย ก็คือการใช้งานเนาะ บัดนี้ให้เราไปเข้าใน เอฟ ที Trading เนาะ ไปเข้าใน เอฟ ที Trading โอเค หลังจากเข้ามาในหน้า เอฟ ที Trading แบบนี้เนาะ ก็ให้เราอ่ามาเบิ่งในบอท หลังจากเข้ามาเบิ่งในบอทเราต้องทุกครั้งที่เข้ามาในบอทเราต้องรีเซ็ตจอแบบนี้เนาะ เพราะว่าบอทมันมันสิค้างเนาะ มันบ่ได้เลื่อนไหลไป มันสิค้างแบบนี้มีแต่ว่าเรารีเซ็ตจอลงแบบนี้เนาะ โอเค การใช้งานก็ง่ายๆเนาะ บัดนี้บอทมันบอกเป็นแดงเนาะ ตัวนี้เนาะ เห็นบ่ มันตีลูกศรอันนี้มันมันบอกเป็นแดงเนาะ แล้วก็เวลาเห็นบ่ จะมีเวลานับถอยหลังเนาะ แล้วก็กลับเข้าไปเบิ่งใน เอฟ ที Trading ว่าออเดอร์นี้มันสิลงเป็นแดงบ่หรือสิเป็นเขียว ก็รอลุ้นเบิ่งว่ามันสิปิดแดงได้บ่ ถ้าปิดแดงได้ถือว่าบอทบอกถูก โอเค ปิดแดงเนาะ บอทบอกถูกเนาะ เห็นบ่อยู่นี่มันยังบ่บ่ได้บ่ได้บอกว่าวินเนาะ เราต้องได้รีเซ็ตอีกเทื่อหนึ่ง เราต้องได้รีเซ็ตจอเนาะ โอเค แล้วก็รอท่าเนาะ เห็นบ่ มันสิบอกวินเห็นบ่ เมื่อกี้บอทบอกเป็นแดงมันก็เป็นแดงวินเนาะ เห็นบ่ เบิ่งประวัติการวินเนาะรัวๆเลยประวัติอ่าบอทตัวนี้มันสิบอกอ่าจำนวนหลายที่สุดที่จะมันบอกถูกเนาะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นใดเห็นบ่ เมื่อกี้ปิดแดงเนาะ เมื่อกี้ปิดแดง ก็คือแท่งน้อยนี่เนาะ ปิดแดง โอเค ออเดอร์นี้บอทบอกจังไดบอทบอกปิดแดงอีกเนาะ ออเดอร์นี้เนาะ เห็นบ่ แล้วก็กลับเข้าเบิ่งใน เอฟ ที Trading ว่าสิปิดแดงได้อีกบ่ โอเคเนาะ ปิดแดงได้อีกเนาะเห็นบ่ ปิดแดงได้อีกเราก็รีเซ็ตจออีกบัดหนึ่ง โอเคเนาะ สุดยอดหลายบอทตัวนี้ มันเคยบอกถึกมาอ่าเป็นสิบไม้ก็มีเนาะ โอเคสามไม้ติดแล้วเนาะมันเห็นบ่โอกาสที่จะพลาดน้อยสุดเลย โอกาสที่มันจะวิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อยบอกตรงๆเลย เห็นบ่วินรัวๆออเดอร์นี้บอทบอกเขียวเนาะเราก็กลับมาเบิ่งใน เอฟ ที Trading ว่าบอทมันสิบอกเป็นเขียวบ่หรือว่า มันสิบ่วินเนาะก็ลองลองรอลุ้นเบิ่งว่าสิปิดเขียวได้บ่บอทมันบอกเป็นเขียวเนาะอันนี้มันขึ้นกับใจเราเองเนาะว่าเราอยากไปตามบอทหรือว่าอยากไปสวนบอทก็แล้วแต่เนาะอยากไปสวนตลาด เอฟ ที Trading ก็แล้วแต่ตัวนี้เนาะอันนี้บ่ได้ห้ามกันเนาะว่าเราสิไปตามบอทหรือไปตามเทรนของ เอฟ ที Trading ไปตามตลาด อันนี้สำหรับคนที่อยากได้บอทไปนำใช้แท้ๆเนาะจังหาได้แนะนำในส่งลิงก์ต่อให้เนาะลิงก์ตัวนี้ก็ได้ไปขอจากเขาเจ้ามา เขาเจ้าจังเขาจังส่งส่งต่อให้กันได้เนาะโอเค เมื่อกี้บอทบอกผิดเนาะเมื่อกี้เนาะอ่าเขาก็ต้องรีเสิร์ชจออีกบัดหนึ่งเพราะว่ามันค้างว่ะโอเคเนาะโอเคเนาะเพราะว่าที่มันจะวินหลายกว่าที่มันจะเสียเนาะวันนี้บอทมันบอกเป็นเขียวต่อเนาะมามาเบิ่งในอ่าตัวนี้เนาะว่ามันสิปิดเขียวได้บ่โอเค ปิดเขียวได้เนาะเห็นบ่แล้วก็มาเบิ่งในบอทตอนนี้มันยังบ่วินเนาะเราก็รีเสิร์ชอีกบัดหนึ่งโอเค เห็นบ่วินรัวๆเนาะเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเสียน้อยสุด ข้อยทดลองกับตัวเองมาได้สองสามอาทิตย์ปลายแล้วเนาะก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ศึกษานำกันเนาะกะไผอยากเอากะนำไปใช้ได้เลยเนาะเพียงแต่ว่าเสียค่าลิขสิทธิ์ สามสิบพัน กีบเท่านั้นเนาะถ้าสนใจก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะอ่าฝากเบอร์โทรฝากเบอร์แอปปะเนาะฝากเบอร์แอปไว้เดี๋ยวค่อยสิติดต่อหาเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะการเฮ็ดเวียกการใช้งาน มันสิบอกผลให้แบบนี้เลยเนาะมันก็ง่ายๆบ่ได้ยุ่งยากเนาะโอเคเนาะก็มีแต่ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ก็บ่เข้าใจหยังก็เพียงแต่ว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวสิมาตอบแต่ละคอมเมนต์เนาะ